ก็ต้องงามเลยเนาะ
สวยงาม
เขาทาบ่จะวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เรามาบ้านพายสมนึกพ่อใหญ่อุด
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้ของฝากจากแม่สวนี
เอา
ขากล่อง
อากง
ใส่เป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่
ยังบ่เป็น
อืม
ให้พ่อใหญ่อุดสอน
เอามา
ขอบคุณขอบพระคุณคุณแม่สาวมณีมากเด้อครับ
แล้วก็คะแนนเพิ่นว่าให้มาซื้อจักรยานให้หลานติหัวจังได
ที่ซื้ออันนี้ให้ครับน้องควานคลายสมนึก
จักรยานให้หลานติตัวนั้นคะแนนเพิ่นให้มาสามพัน
อันนี้อันนี้จักรยาน
นี่ จักรเนี่ยจักรยานจักรยาน
จักรยาน
อันนี้อันนี้ ซื้อจักรยานให้หลานน้อยครับ
เออให้หลานเพิ่นว่า
ครับ ตัวเล็กครับ ครับขอบคุณนะเด้อขอบคุณแทนหลานเด้อ
เดี๋ยวให้พ่ออุดสอนให้พ่ออุดสอน ขอบคุณคุณแม่สวนีนะคะ
ครับขอบคุณคุณแม่เสาวนีมากนะครับผม
เอาเจ้าแกะออกจากกล้องว่าเจ้า
ช่วยสนับสนุนครับ น้องควานก็ไม่รู้จะอันนั้นเนาะไม่รู้จะพูดมากเด้อดีใจครับ
ดีใจเนาะเพิ่นหัก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณแม่สวนี
ไปเฮ็ดเป็นบ่
ฮะ
ไปเฮ็ดเป็นบ่
แกะออกก่อน แกะออกจากกล่อง เปิดตึกข้างบ่ ทางหน้า
เฮ็ดจังได
งัดออกเลย
มาเราเลยติ
ครับ
บ่ นี่เดี๋ยวนี่พวกนี้นะนี่นะนี่นะนี่นะยังสิออกได้อยู่เลย
แกะแกะอยู่
มื่นก็ไปกันทรลักษ์มื่นมื่น
โอ้ งานแห่อีก
โอ้คือมักแต่ศรีสะเกษนี่
มันจะขาดได้กล้องสิขาด
อยู่แต่ศรีสะเกษครับ
ดึงขึ้น
อยู่แต่ศรีสะเกษกับละเอียดแล้ว
โอ้นี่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 
อยู่ศรีสะเกษกับละเอียดครับ
ศรีสะเกษกับร้อยเอ็ด <laughs> ศรีสะเกษนี่รับหลายปานใด
ศรีสะเกษ
ให้แล้วแต่ระยะทาง
หมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่า
หมื่นห้า
ค่ารถเพิ่นน้ำเนาะ
ค่ารถครับเจ้า
สร้างแจ็คตู่
ตัวเดียวไปตัวเดียว
ไปตัวเดียว ศรีสะเกษอยู่ในเล่าวหมื่นหาเพิ่นนะ
ไออำเภอกันทรลักษ์
อืมไกลอยู่ไกลเติบอยู่
ไปแห่ยังพูดก็ว่าแห่แล้วก็ขึ้นรถมาแห่ต่อ
อืมเฮียหลายเที่ยหลายโลบ
แห่ก็ว่าแห่นำหมู่วัดเขานั่นแล้วก็ ในอำเภอแล้วก็มา ขึ้นรถมาแล้วก็มาลงหน้าวัดก็แห่เขาวัด
อันนั้นเป็นเอกสารซื่อๆเอาวะ
ตัวนี้
อู้สวยแท
ต้องเขานี่
้
ถุงใส่
โอ้
ถุงกระเป๋า
อิหยัง
อันนั้นเอาบ่หูเฮ็ดบ่ต้องเอาดอกเบิ่งแต่ตัวนี้
สลับหอ
ตัวขากล้องนั่นมันมากข่อยบ่ค่อยได้ใส่ดอกตัวนั้น ใส่แต่อันแบบว่าเขาใส่ไว้แล้วก็เฮาก็เฮ็ดเอาเลยนะ
คักเลยเนาะของใหม่
ของใหม่เลยเนาะ
สั่งมาใหม่
กัน
ไม่แกะกล่องเลย
สั่น
ๆไม่กันสั่น ใส่ เวลาถ่ายแล่นก็ได้เด้นี่บ่สั่น แล่นน้ำก้นสร้างก็ได้
ครับ
ตัวนี้รุ่นรุ่นใหม่ มีปุ่ม
ไม่อยู่
มีปุ่มบ่คือกันกับของเฮาคนละปุ่ม อาจจะเฮ็ดคือกันบ่แค่นั้นนะ
คือกัน นี่สายชาร์จก่อน
เออสายชาร์จนะ
มีแบตบ่
เออแบตมันก็จะขึ้นขีดเนี่ยมันเฮาก็ชาร์จเอา
อืม จบเลย นั่นออกก็ได้ นี่เด้อ นี่เด้อ
เอาอันนั้นออกโทรศัพท์ออก
เอาอันนี้มาใส่ เอาอันออก
แกะปอกออก
แกะปอก
เออแกะออก
บ่ต้องมันเฮ็ดบ่ยากดอก
เอาคนบ่ฮู้เฮ็ดก็บ่ฮู้เด้อเจ้าใหม่ๆเจ้าฮู้เฮ็ดบ่จังสิได้ให้ให้กันพุ่นแล้ว
นั่นละนั่นละคนบ่คนบ่เฮ็ดมันบ่ยากดอก
นี่เอาเอาใส่เวลาใส่นี่ให้ใส่หมองหัวแดงๆนี่
นี่ใส่หมองแดงๆนี่เด้อนี่ทางเทิง
เอากล้องเอาทั้งเทิงกล้องนี่นี่ช่วงกล้องนี่
เอาทางนี้เอา เอาทางนี้ขึ้น นี่
แล้วก็ใส่ให้มันแบบว่าให้มัน
ใส่ใส่สิเด้อ
balance กันให้มันเสมอกันทั้งสองข้าง มันจังสิบ่ได้ถ่วงน้ำหนักกันนะใส่ให้มันเสมอเสมอ
นี่
ใส่ให้มันเสมอเสมอกัน โอ้เจ้าใส่บ่ถึกล็อกนี่ตัวนี้มันตรงให้
โอ้ <coughs> มันก็เข้าได้ละ
บ่มันบ่เข้าถ้ามันเข้ามันสิอยู่มันบ่หลุดดอก มันบ่ทันได้ล็อก
อืม ได้แล้ว
ใส่แล้วก็บีบ
นี่กดนี่ กดตัวนี้กดแช่ไว้ นี่เอากดแช่ไว้เบิ่ง
จะบ่เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งก่อนจังนี้
เออกดก่อน
นั่นบ่ฮู้เฮ็ด คนละอัน
เดี๋ยวจะจับจะจับ
บ่ต้องจับบ่ต้องจับบ่ต้องไปจับหัวมันให้
จะจับเดี๋ยว เดี๋ยว
กดตัวนี้ให้มันตั้งเองนะ
ใส่หรือบ่
เออ
บ่แม่นคนละปุ่มหรอมะ
เปิดแล้วบ่
กดเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่บ่
กดแช่ไว้
คนละปุ่มคนละปุ่ม
เปิดเปิดก่อนบ่
มันบ่คือกันกับอันของเฮาใด นั่น
กดตัวนี้ดิ
บ่แม่นอันปุ่มใหญ่นั่นแหม
เออแม่นเออนี่กดตัวนี้
โอ้กดตัวเทิงเออ
กดตัวทึ่งนี่เลย
กดตัวเทิงให้มันตั้งจังซี่ล่ะกดอีกเทื่อนึงให้มันอันให้มันแข็ง
อืม กดกดอีกทีนึง กดสองเทีย
ขึ้นบ่
เอาเป็นไง
แข้งมันตั้งบนบ่
<laughs>
แข้งหันอาหันตัวนี้หันหน้าหันหลังตัวนี้
ตัวนี้ปุ่มอันนั้นแต่ว่าสิให้มันตั้ง
เออ นี่นี่ไปจังสี่ไปจังสี่
ให้มันนอนนั่นแหมให้มันนอน
ไล่นอน
เออกดอยู่ กดตัวใดแท้
กดตัวปุ่มวังนึงนี่แหมเออนั่น มันเพราะว่าเพราะว่าอันตัวนี้รุ่นใหม่ มันจะแยกบ่ขึ้น
คือฮอนแต่มื้อนี้
กดตัวนี้
นี่ที่ข้างหลังเจ้าได้อีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังบ่ต้องไปเฮ็ดดอกเฮาเฮ็ดแต่ทั้งเทิงก็พอตัวนี้มันระบบใหม่
ตัวนี้
คนละคนละรุ่นก็เฮาใส่ ก็สิยากแหน่จักหน่อย เออนี่
เออนี่กดตัวนี้
นี่ นี่ตัวนี้กดให้มันให้มันนอนจังซี่เออ
แนวนอน แนวนอน
กดสอง
อย่า
แนวตั้ง
เทีย
เจ้าอย่าไปจับหัวมันเด้อเพราะว่ามันสิคือเวลาเวลาเปิดเครื่องนี่บ่ต้องไปจับหัวมันเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เสียไว้นะ
เสียไอ้นี่ทั้งใน
เออเพราะว่า เฮาต้องบังคับด้วยตัวนี้นะบ่ต้องไปบ่ต้องมือเฮาบ่ต้องไปใส่นะ
ครับ
เกินหัวคอมมันสิเสีย
ตัวนี้กดตัวนี้สองเทีย
อืมถ้าสมมุติว่าเขาอยากปิดดิสัน
ให้ปิดกับปิดตัวนี้เลย แม่นบ่
ปิดเบิ่ง
สีแดงบ่
ตัวตัวตัวเอ็มคือสีแดงบ่ฮู้
สีขาว
ตัวแดงบ่ฮู้ เบิ่งกันบ่ลง
บ่ลงสีขาว
สีเอ็ม
เออนี่คือปิดแล้ว
เออนี่ปิดปิด
ปิดละ
ไฟไฟมันขึ้นคือของเฮาบ่
บ่
ฮะไปตาเบิ่งยากแท้
บ่เดี๋ยวก็เป็นนี่อ่ะมันอยู่จังซี่มันบ่เฮาใส่ได้แล้ว
เออใส่ได้แล้วอย่าอย่าไปจับทั้งเทิงมันเออกดเท่านั้น
เฮากดตัวนี้แท้ไว้ ให้มันขึ้นมาบับตัวนี้
เออมันตั้งปุ๊บอืม
แล้วก็กดสองเทียบตัวนี้ เนาะนั่น
เออ แล้วก็ต้องต้องใส่ให้มันถึงได้กล่องต้องอยู่ทางนี้
เอา อืม
แล้วก็ใส่ให้มันกำกามกันนะ
นี่มันจังสิบ่สั่น
น้ำหนักมันจะค่อยสิทำกัน
ถ่ายรูปตัวนั้นกัน
เปิดก่อนเปิดแล้วจังค่อยอันนี้
รุ่น
มันจะค่อยบ่ยาก
ใส่ละกล่อง
เปิดหน้ากล้องแล้วจังค่อยกดขึ้น
ของเพิ่นก็มั่วนี่
มอที่ตกไหล
กล้องตัวใด
ผมก็ไอ้ยัง ไอ้ตู้ซับจังซี่เนาะ
นี่ที่กล้องตัวนี้
หันดีนั่นบ่แม่นวิดีโอแต่ตัวนั้นให้จังได๋ ถ่ายรูปมันบ่แม่น
แม่นแม่น
กดเลยจะบ่ต้องไปลวดออกกดตัวกลางไว้มันก็จะหาย กดสีแดงนั่นน่ะ
เออเนี่ย
เออขึ้นสีแดงกดเลย
นี่เนาะ
เออ
สวัสดีพ่อใหญ่ผง
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้
เป็นรู้สึกตื่นเต้นครับ
อ่าตื่นเต้นยังไง
ได้กล้องใหม่
ไปกล้องไหม
ได้ขากล้องไหม
ตากล้องใหม่
เออ ไปขากล้องใหม่
นี่ใส่แลนก็บ่เป็นหยังนี่จะเวลาไทย ย่างน้ำก้นสร้างเล่นเล่นไปนี่ก็บ่บ่เห็นให้กล้องสั่น
เอา ลองทายเจ้าของอีกมึงไปเบิ่งทายเจ้าของนี่
ถ่ายพ่อใหญ่อูดเบิ่ง
เออ เออล่ะ แม่นบ่จังซั่นบ่
บัดเวลายามเฮาสิแงกก็ตัวกลางปุ่มกลางแหม
เออหันใส่หันขวา
เออแยกซ้ายแยกขวาเฮาก็หัดเอาเบิ่งเอามันก็จะฮู้เองดอกบ่ยากดอก
ขึ้นขึ้นลง อืม
เออเอาขึ้นเอาลงเออ
หัดซ้อมซ้อม มืออื่นบ่ต้องเฮ็ดมันดอก
<laughs> คือแล้ว
อันนี้ยังตัวนี้
ตัวนั้นก็สร้างมันให้แต่เฮ็ดแต่แค่ปุ่มเฮาขึ้นลงก็พอแล้วข่อยส่วนมากข่อยบ่ค่อยฮู้คือกันข่อยก็เฮ็ดเอาแต่แค่ตัวนั้นก็พอ
บ่ต้องเฮ็ด เฮ็ดเอาตัวตัวมันได้ก็พอ
ตัวที่เฮาคือว่าเฮาต้องแง่งเฮาเฮาอยากถ่ายหม้องนั้นหม้องนี้เฮา อันแยกขึ้นแยกลงแค่นั้นก็พออันยามปิดก็ ปิดตัว เอ็ม มัน ตัวดำๆนี่นี่นี่ปิดนี่ เออตัวนี้เขาแยกขึ้นแยกลง
อืมแต่ไม่กลัว
อยากเอาไปใส่ไปขัวอยากอันนี้ เออตั้งมันตรงๆก็เฮ็ดได้
มีรสชาติอืม
ถ้าชาร์จไฟแต่ว่า โอ้นี่เดี๋ยวมันขึ้นขีดคือกัน ขึ้นขีดให้เฮาหูไฟเออ
ไฟ ครับแบตเตอรี่
ถ้ามันอันนี้อ่อนมันก็สิอันนี้
เอาใส่โทรศัพท์เฮาก็ได้เด้อนี่
ครับ
สายชาร์จคือโทรศัพท์เฮานี่ล่ะ
ครับ
นี่นี่นี่หู้หู้สายชาร์จนี่
นี่
เออตัวนี้ก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันยากดอกเขาเอาแต่แค่ซ้ำนั่นก็พอแล้วข่อยตัวนี้ข่อยบ่เคยได้ใส่คือทั้งหลัง <laughs> ข่อยใส่แต่กุปุ่มทั้งหน้าแค่
ไปไปเบิ่งสร้างแน่
ใส่สั่งอยู่ใส่
สร้างอยู่
สั่งทั้งพุ่น
ไป
ไป
ไปถือถือกล้องไปถ่ายพร้อม
ถือไปพร้อมเออ เออไปถ่ายเบิ่ง
อืมเอาไป
เอาเอาเก็บเอาเงินไว้ในนั้น
เอาไปเนี่ย
อ่าไป
ไปดอกไป
ไปโอ้ยูทูบเบอร์ใหม่ <laughs> หัดหัดเรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ฮู้เองดอกจับเทื่อแรกๆคือจังเป็นสีงงๆอยู่
หายดีวะ
ว้ายข่อยซื้อมาเทื่อแรกเนาะ กับผัวแล้วให้กันแล้ว เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่ฮู้จักสิเฮ็ดจังใด ก็ว่าสิเฮ็ดเองบัดเฮ็ดบ่ได้ต้องเรียนหาหมู่ถามหมู่เอา แยกขึ้นแยกลงโตสร้าง ใส่สร้างเพิ่นบ่ โอ้
ไปไหน
โอ้
พี่น่ะ
นี่นะคะพายสมนึกอู้เก็บอัน ยอดอันนี้ไปกินกับอันนั้นบ่ปนบ่นี่ นี่ ยอด ผักกระเดาเนาะ โอ
โอ้มันได้ส้มตัวนี้ตัวนี้
สร้างเผือกพี่น้อง
ได้คือกันบ่
มาเบิ่งสร้างเผือก
ไว้ใจไว้
เอา บ่ได้เข้าใกล้ได้อล่ะ เพิ่นพูนโซ่อยู่พุ่น <laughs> นี่นะคะพายสมสมนึกนะคะพ่อพายสมนึก สร้างเผือกพี่น้อง ยูทูบเบอร์
มาแล้วครับ ว่านฟาง ฟางสมนึก
เออไทยเพิ่นแน่นั่น
ไม่ เอาบักนัดมาให้กินแล้ว
โอ้ยบักนัดถ่ารถบักนัดจะหลงจะลืมบักนัดกับบ่มาจักเทีย
บักนัดสิ้นเดือน
บางนัดอันนี้บางนัด
สิ้นเดือน
พี่ซ่าเขาเอามาให้
สิ้นเดือนจะหลงจะลืม จากยามใดสิได้กับบ่ฮู้
เอาได้กดไทยบ่นี่ บ่ได้กดไทย ดีแม่ๆนะ พ่อพ่อทุกท่านนะครับ
นี่พ่อพายสมนึกนะคะ
พ่อพายสมนึก
ขอบคุณคุณแม่สวนีสำหรับไม้กันสั่นนี่
เอา
เอา
กดไทยเลยได้ไทยเลยได้นี่
ให้เพิ่นทดลองใส่เบิง
กดไทยให้ไทยแล้ว
ถ่ายเบิงถ่ายจะคลิปเบิง
ไทยเอาแตะคลิปเบิ่ง
<laughs>
ของใหม่ สิสั่นบ่ ลองเบิ่ง แล้วจับ <laughs> ถ่ายแล้ว เอาเลย
บ่ต้องไปอันนี้ดอก
เออเลย
หัดหัดใส่ไม้กันสั่นใหม่
มาครับ อ่าน่ะ
ต้องต้องใส่เรื่อยๆจังสิได้ฮู้ เวลาไปแห่งานก็แล่นน้ำก้นสร้างก็บ่ต้องย่านสั่น ให้หลานไปนำตีย่ำไปเฮงาน
เธอก็ไปพอเธอก็ไปไอ้ ไปภูเก็ตไปไปไปทีเดียวแล้ว
อืม อืม โอ้ยสร้างเผือกพี่น้อง
เอาเผือก
<laughs>
เป็นที่โคลนนี่
เป็นไงอัน แล้วลงชุ่มน้ำชุ่มน้ำมุ่นเลยตัวนี้
ครับน้ำอยู่บ้านครับ
โอ้อาบน้ำอาบน้ำอยู่บ้าน
น้ำประปาเลยครับ
<laughs> คนรอก็ต้องอาบน้ำประปาแล้วเนาะ
น้ำเป็นน้ำมูลมันไกลดิ
ไกลแล้วเทสิฮอดบ่แม่นบ่นี่ฝนใหญ่สิมาติเพิ่งแดดคักเลย
โอ้แน่นอนแน่นอน
แน่นอนเลยเจ้าบ่ต้องว่าย่านมันสั่นบัดยามนั้นเจ้าไปเบิ่งเบิ่งคลิปบ่บ่มีสั่น แต่ว่าเวลาใส่ก็ใส่ให้มันกำๆใส่ให้อันโทรศัพท์กำๆตรงกลางดีๆจังมันบ่อันนั้นบ่หนักบ่ทวงกันนะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ